ครับ ขอกราบสวัสดีครับ พี่น้องบ้านเฮากู้คู่กู้คน วันนี้ก็มา ข่าวประชาสัมพันธ์ กับพี่น้องบ้านเฮาได้รับทราบตัวกันนะครับ ก็เนื่องด้วย ท่านพระครูวิจิตรธรรมสาธก เจ้าคณะอำเภอวังชิ้น เจ้าอาวาสวัดสำริดที่บุญ ได้ร่วมกับชมรมคนฮักวังชิ้น นำโดยท่านสจ ปฏิพลจอมดวง ท่านสจกุลชาพรสว่าง ผู้ใหญ่ธมลพัฒน์สมภาร คุณ คุณณ พัชชาตะนาทิพย์ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอวังชิ้น ชมรมกลุ่มพัฒนาสตรีวังชิ้น ชมรมข้าราชการบำนาญวังชิ้น แล้วก็ส่วนราชการอำเภอวังชิ้น องค์กรปกครองส่วนท้องที่ท้องถิ่น พ่อค้าประชาชนอำเภอวังชิ้นกู้คู่กู้คน นะครับ ก็ขอเชิญชวนผู้ใจบุญ ทุกท่าน มาร่วมทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อหาเงินสมทบทุนซื้อที่ดิน มอบให้กับโฮงยาวังชิ้นบ้านเฮานะครับ ก็จะซื้อกันที่ตลาดนัดคลองถม เปิ้นจะขายในเจ็ดล้านห้าแสนบาท มีเนื้อที่สามไร่หนึ่งงาน เราก็จะมอบให้กับโฮงยาวังชิ้นเพื่อสร้างตึกอาพาธสงฆ์ และขยายในพื้นที่บริการกับพี่น้อง ที่มาใช้บริการอำเภอวังชิ้นเฮา นะครับ เราก็สามารถที่จะ ร่วมบริจาคกันได้ตามจิตศรัทธา จึงขอบอกบุญมายังพี่น้องบ้านเฮากู้คู่กู้คนช่วยกันบริจาคทรัพย์ คนละเล็กคนละน้อย เข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาอำเภอลอง เลขที่ห้าหนึ่งสามศูนย์หกศูนย์สามสองห้าเจ็ด ห้าหนึ่งสามศูนย์หกศูนย์สามสองห้าเจ็ด หรือ คิว อาร์ Code สามารถสแกนได้ที่นี่นะครับ หรือติดต่อสอบถามได้ที่ท่านพระครูวิจิตรธรรมสาธก ผู้ใหญ่ธมลพัฒน์สมภาร แล้วก็คุณณพัชชาตานาทิพย์ ได้นะครับ จากผู้กองอ้อยธนาเดชดอกจือ สมาคมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยว แล้วก็แม็กทีวี หนังสือพิมพ์ทันใจนิว สถานีวิทยุคนบ้านเฮา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ บ้านแม่กะตอม ตำบลป่าสัก อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง